พามาชมนะครับ ภายในสวยๆของเจ้า tuner นะครับ Kenwood นะครับ TRIO นะครับ Kt ห้าพัน นะครับ เครื่องนี้ก็ สวยคลาสสิกเลยนะครับ เปิดไฟจะสวยงามนะครับ มีจอแสดงผลซ้ายขวานะครับ ภายในเครื่องนี้ผมก็จะการจูนขึ้นให้เรียบร้อยนะครับ ภายในก็ประมาณนี้นะครับ